Podcast วิคคาสายผสม EP 4 Spellcasting การสร้างใช้คาถา ก่อนจะไปเข้าเรื่องการสร้างคาถา คุณเข้าใจคำว่าคาถาหรือยังคะ ถ้ายังไม่แน่ใจความหมายของคาถา มาลองฟังซินอธิบายดูก่อนนะคะ คาถา คือสิ่งที่เราสร้างอย่างตั้งใจ ด้วยความปรารถนา เพื่อให้สิ่งดังกล่าวนำการเปลี่ยนแปลงมาให้ โดยการสร้างคาถานี้จะมีการใช้สัญลักษณ์ทางเวทมนต์ประเภทต่างๆ เพื่อเป็นตัวแทนเชื่อมต่อระหว่างโลกของเรากับพื้นที่ที่มีพลังงานสูงกว่า ซึ่งคาถาที่เราสร้างนั้นจะทำการปรับสมดุลของสถานการณ์ที่เราต้องการ โดยการนำพลังงานใหม่เข้าไปเสริม หรือเปลี่ยนแปลงพลังงานเดิมให้กลายเป็นพลังงานใหม่ ยกตัวอย่างง่ายๆ เช่น ณ ตอนนี้ห้องนอนของเราให้ความรู้สึกเหมือนมีพลังงานลบๆลอยอยู่เต็มไปหมด เราเนี่ยมีความต้องการที่จะเปลี่ยนพลังงานของห้องให้เป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น ซึ่งเราสามารถทำได้ทั้งสองแบบ ไม่ว่าจะเป็น 1. การนำพลังงานใหม่เข้าไปเสริมในห้อง หรือ 2. เปลี่ยนพลังงานในห้องไปเลย ซึ่งการสร้างหรือทำคาถานี้จะทำให้เราสามารถใช้การเปลี่ยนแปลงของพลังงาน โยกย้ายพลังงาน หรือเสริมพลังงานได้กับทุกสถานการณ์ในชีวิตของเรานั่นเองค่ะ การใช้คาถานั้นไม่เกี่ยวข้องกับศาสนาหรือลัทธิ เพราะคาถาเป็นเพียงแค่วิธีการหนึ่งในการใช้พลังงานเท่านั้น ซึ่งศาสนาและลัทธิต่างๆบนโลกมีการใช้คาถาเป็นส่วนหนึ่งในศาสนาหรือลัทธิของพวกเขา ลัทธิและศาสนาที่ใช้คาถาเนี่ยมีมากมายทีเดียวค่ะ แต่ว่าคาถาไม่ได้กำเนิดมาจากลัทธิใดหรือศาสนาใดศาสนาหนึ่งเป็นพิเศษนะคะ ถ้าเราพูดถึงเรื่องของศาสนาแล้วเนี่ยเรามักจะพบเห็นคาถาเนี่ยปรากฏออกมาในรูปแบบของคำสวดคำภาวนาหรือว่าบทบูชานะซึ่งคาถาเนี่ยจริงๆแล้วก็ไม่ได้มีแค่การร่ายด้วยการพูดหรือการร้องนะคะ แต่มีการใช้และสร้างขึ้นจากวัตถุดิบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นภาพ เป็นภาพวาด เป็นซีจิล เป็นตรา เป็นซีล เป็นประทับ เป็นต้นนะคะ ซึ่งวิธีการสร้างและการใช้คาถาเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงแตกต่างกันไปตามแต่ละศาสตร์ที่ผู้ศึกษาเนี่ยใช้งานนะคะ ผลลัพธ์ของการใช้งานคาถาเนี่ยก็จะแตกต่างกันออกไปขึ้นอยู่กับประเภทคาถาที่ใช้ แต่ว่าคาถาประเภทคำสวด คำภาวนาหรือบทบูชาเนี่ยมักจะทำให้ผู้งานรู้สึกสบายใจหรือรู้สึกสดชื่น หรือรู้สึกเหมือนได้รับการป้องกันเมื่อร่ายคาถาหรือว่า สวดภาวนาไปแล้ว ก่อนที่จะเริ่มใช้เวทมนต์นะคะ ก่อนที่จะมาสร้างคาถากันมาเรียนรู้วิธีการใช้คาถากันเนี่ยซินอยากให้ทุกคนถามกับตัวเองก่อนว่า คุณเชื่อในอะไร คุณเชื่อในพลังงานของเทพไหม หรือเชื่อในพลังงานของเทพี หรือเชื่อในพลังงานของตัวตนอื่น Spirit Entity หรือเชื่อในพลังงานของธรรมชาติ หรือว่าเชื่อในพลังงานของตัวเอง เพราะว่าถ้าคุณเนี่ยตอบคำถามนี้ได้แบบมั่นใจนะคะ คุณก็จะรู้ว่า ต้นสายพลังของคุณเนี่ยมาจากที่ไหน เวลาเราใช้คาถาเวทมนต์หรือว่าทำพิธีกรรมเนี่ย มันจะทำให้เรา เชื่อมต่อกับต้นสายพลังงานของเราได้ดีขึ้น แล้วก็ดึงพลังงานมาใช้ได้อย่างลื่นไหลขึ้น เพราะว่าคนที่ตอบคำถามนี้ยังไม่ได้หรือว่ารู้สึกลังเลเนี่ย เวลาเขาทำคาถาพิธีกรรมหรือใดๆก็ตามเกี่ยวกับเวทมนต์เนี่ย เขาจะมีความรู้สึกเคลือบแคลงใจ เพราะว่ามันเชื่อไม่เต็มร้อยไง จริงไหมคะ อย่าง คนที่ฝึกแรกๆเนี่ยที่ไม่มีความรู้เกี่ยวกับเวทมนต์หรือพลังงานมาก่อนเลยที่แบบเคยเข้ามาถามซินใน inbox นะคะ เขาก็จะมีปัญหาประมาณว่า ยังไงดีล่ะ เป็นคนเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งนะ เรื่องเวทมนต์เนี่ยมันอาจจะมีอยู่จริงหรือมันอาจจะไม่มีอยู่จริงก็ได้ ส่วนใหญ่เขาก็จะมาหาซินในแบบมุมครึ่งๆกลางๆนะคะ ซินก็จะเนี่ยถามเขาไปว่าแล้วคุณเชื่อในอะไรล่ะ คุณเชื่อในพลังงานของอะไร คือส่วนใหญ่ก็จะตอบว่าเชื่อในพลังงานของธรรมชาติ แล้วก็เชื่อในพลังงานของตัวเองนะคะ คือจริงๆอ่ะพลังเวทอ่ะมันมี2รูปแบบเนาะ ก็คือพลังที่มาจากตัวเราอยู่ในตัวเรานะคะ แล้วก็ อีกอันนึงก็คือจะเป็นพลังงานที่มาจากแหล่งกำเนิดอื่น ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยซินพูดเอาไว้ในพอดแคสต์เรื่องเล่านะคะ เกี่ยวกับ มานามีอยู่จริงไหมนะคะ ก็จะเป็นการอธิบายเรื่องของ พลังที่อยู่ในตัวเรา แล้วก็พลังที่มาจากแหล่งกำเนิดอื่น จริงๆนะเราสามารถใช้พลังทั้งสองแบบเนี้ยได้ทั้งคู่ แล้วก็สามารถใช้ได้พร้อมกันด้วยนะคะ แต่สำหรับมือใหม่เนี่ยซินอยากจะแนะนำให้เลือกที่มาของพลังงานแหล่งเดียวไปก่อน เพราะว่าถ้าเราเพิ่งเริ่มเนี่ยจะได้ไม่รู้สึกสับสนนะคะ ให้ซินอธิบายเพิ่มอีกนิดนึงนะ คือพลังเวทที่มาจากข้างในตัวเราอ่ะ มันคือความเชื่อมั่นในตัวเอง มันคือความมั่นใจ มันคือพลังใจ มันเป็นพลังงานที่เกิดจากการที่เราเนี่ย รับพลังของธรรมชาตินะคะ เข้ามาอยู่ในตัวเรา แล้วก็หลอมรวมกันกับความรู้สึกเรา อารมณ์เรา จนกลายเป็นพลังงานแบบเฉพาะของเราเอง ซึ่งวิธีใช้พลังงานในตัวของตัวเราเนี่ย คือเราต้องรู้ก่อนว่า ความต้องการของเราเนี่ยคืออะไร เป้าหมายของเราคืออะไร และเราจะใช้พลังงานเพื่อทำให้เป้าหมายนี้ประสบผลสำเร็จได้อย่างไรนะคะ มาจนถึงขั้นตอนนะคะ วิธีที่เราจะสร้างคาถาแล้วใช้ได้ผล สำหรับใครที่ฟังอยู่ตอนนี้นะคะ ซึ่งก็อยากจะ รบกวนนะคะ จดโน้ตหรือว่าพิมพ์เก็บเอาไว้นะคะ เผื่อว่าจะได้เอามาอ่านทีหลังเนาะ จะได้ไม่ต้องแบบมาคอยกดย้อนไปย้อนมาในคลิปนะคะ โอเค ถ้าเราพร้อมแล้วนะคะ ก็ขั้นตอนที่1นะคะ คุณต้องมีความปรารถนา มีความต้องการที่เห็นได้ชัดเจน วิธีที่ดีที่สุดที่เราจะรู้ว่าความปรารถนาที่แท้จริงของเราเนี่ยคืออะไร ก็คือการเขียนลงไปในกระดาษ แล้วก็พิจารณาดูให้แน่ใจว่าบรรดาสิ่งที่เราต้องการเนี่ย ความปรารถนาของเราเนี่ย อันไหนมันแรงกล้ามากที่สุด อันไหนมีอำนาจมากที่สุด และอันไหนเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณได้มากที่สุด เราก็ต้องตัดช้อยนะคะที่ มันไม่ได้ เขาเรียกว่าไง ไม่ได้ผลักดันตัวเราขนาดนั้นออกไปนะคะ จนกระทั่งเหลือเพียงนะคะ ความปรารถนาเดียวเท่านั้นนะคะ ในการเอามาสร้างคาถานะคะ เพราะว่ายิ่งเราเนี่ยมีความปรารถนาที่ชัดเจน เห็นภาพมากที่สุดเนี่ย โอกาสที่คาถาจะประสบความสำเร็จเนี่ยก็จะสูงตามไปด้วย แต่ว่าถ้าคุณไม่ได้มีความต้องการ หรือไม่ได้มีความปรารถนาในการที่จะ เปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างในชีวิตนะคะ ก็ไม่ต้องเสียเวลาคิดนะคะ เพราะว่าคาถาที่จะสร้างขึ้นมาจาก ความไม่มีใจเอาไปใส่ลงไปอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะทำให้คาถาที่สร้างขึ้นมาเนี่ย มันไม่ได้ถูกสร้างขึ้นจากความปรารถนาจากตัวคุณจริงๆอะค่ะ คาถานั้นสุดท้ายแล้วมันอาจจะไม่ได้ผลด้วยซ้ำไปนะคะ ก็จะเสียเวลานั่งคิดนะคะ เพราะว่ากระบวนการเนี่ย post process ก่อนที่เราจะ ไปร่ายคาถากันเนี่ยมันนาน มันใช้เวลาในการพิจารณาค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็ความปรารถนาเนี่ย อันเนี้ยซินต้องพูดดักไว้ก่อน ข้อแม้อีกอย่างหนึ่งคือความปรารถนาที่คุณเขียนออกมาแบบชัดเจนเนี่ย มันจะต้องมีความเป็นไปได้ที่จะสามารถเกิดขึ้นได้จริงด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าอ่ะฉันอยากจะใช้คาถาเพื่อทำให้ตัวเองบินได้ อันนี้มันเป็นไปไม่ได้นะคะ เวทมนต์มันไม่ได้ฉีกกฎฟิสิกส์ค่ะ ถ้าคุณยังมีความคิดว่าเวทมนต์ทำแบบนี้ได้อยู่ เท่ากับว่าคุณยังตัดคำว่าเวทมนต์ออกจากจินตนาการไม่ขาดนะคะ เวทมนต์ต้องใช้จินตนาการก็จริง แต่เวทมนต์ไม่ใช่จินตนาการและไม่ใช่สิ่งเหนือจินตนาการนะคะ มันไม่เหมือนกันนะ โอเค ทีนี้เมื่อเราเนี่ยพิจารณาความปรารถนาเรียบร้อยแล้ว ความปรารถนานั้นมีความเป็นไปได้ที่จะเกิดขึ้นจริงนะคะ ขั้นตอนต่อไปขั้นตอนที่2 ก็คือการกำหนดพื้นที่เพื่อให้คาถาทำงานได้อย่างถูกต้อง ให้ซินเปรียบเทียบอย่างนี้นะคะ ก็คาถาเนี่ยเราเปรียบเทียบเขาเป็นคนคนหนึ่งละกันที่เป็นคนที่ค่อนข้างซื่อมากๆมากๆเลยค่ะ แล้วเราเนี่ยรู้สึกว่าตอนเนี้ยสวนของเราสวนดอกไม้ของเราอ่ะมันเริ่มเหี่ยวเฉาแล้วดูเหมือนต้นไม้ไม่ค่อยได้น้ำเลย เราบอกให้คนซื่อๆคนเนี้ย ไปทำสวนให้หน่อยสิเขาก็จะเข้าใจว่าการทำสวนเนี่ยคือการดูแลพื้นที่ใช่ไหมคะซึ่งบริเวณของสวนทั้งหมดเนี่ยมันมีต้นไม้ดอกไม้มี พื้นที่เยอะมาก แล้วเขาเนี่ยอาจจะเข้าใจว่าการทำสวนในความคิดของเขามันคือการแค่ดูแลพื้นหญ้า เจ้าตัวคาถาเนี่ยก็คือจะไปแค่ดูแลพื้นหญ้าแล้วก็จบไปซึ่งในการสร้างคาถาเนี่ยมันมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแบบนี้จริงๆนะคะ เหตุผลเพราะว่าเราเนี่ยไม่ได้กำหนดนะคะให้คาถาเขาเข้าไปทำงานได้ถูกจุด ดังนั้นเนี่ยเมื่อเราต้องการนะคะให้คาถาทำงานได้ถูกต้องตรงประเด็นเราเนี่ยจะต้องจับมือเขานะคะไปดูที่หน้างานเลยและชี้ให้เขาเห็นว่าอะไรคือสิ่งที่เราอยากได้อะไรคือความปรารถนาของเรานะคะ แล้วก็อย่าใช้คาถากับสิ่งที่เราเนี่ยไม่เคยรู้จักมาก่อนยกตัวอย่างเช่น ฉันมีความปรารถนามากๆเลยที่อยากจะเดินทางไป นอร์เวย์หรือสวีเดนด้วยวิธีการเดินเท้านะคะแต่คุณไม่เคยเดินทางข้ามประเทศมาก่อนเลยอย่างเงี้ยคือ คาถาเนี้ยมันก็จะมีโอกาสประสบความสำเร็จต่ำนะคะเพราะว่า ตัวคุณเองไม่เคยไปเห็นเส้นทางเดินทางนั้นมาก่อนแล้วก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเส้นทางนั้นเนี่ยมันจะต้องไปยังไงมีวิธีการยังไงนะคะ เจ้าคาถาเนี่ยคือเขาก็จะซื่อเขาจะรู้อยู่แค่ คุณอยากได้อันนี้เส้นทางเดินทางไปนอร์เวย์เขาอาจจะ manifest ออกมาแล้วกลายเป็นว่าคุณได้แผนที่เดินทางไปนอร์เวย์แค่นี้ค่ะมันไม่ใช่แบบการให้คุณได้เดินทางไปด้วยทุนด้วยอะไรที่คุณอยากได้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอย่าใช้คาถานะคะกับสิ่งที่เราไม่เคยรู้จักมาก่อนแล้วก็อย่าใช้คาถาทั้งๆที่เรากำหนดความต้องการไม่ละเอียดนะคะ โอเคมาต่อกันที่ขั้นตอนที่3นะคะ ขั้นตอนนี้สำคัญสำหรับ วิคานะคะสำหรับผู้ที่ นับถือกฎของวิคานะคะคาถาที่คุณจะร่ายเนี่ยส่งผลกระทบต่อใครบ้าง เพราะว่าสำหรับวิคาเรื่องนี้สำคัญแล้วก็ซินบอกซินย้ำอยู่บ่อยๆว่าวิคาไม่ใช้เวทมนต์ใส่ใครไม่ใช้เวทมนต์ทำร้ายใครทั้ง ทางตรงทางอ้อมเด็ดขาดเด็ดขาดคือเด็ดขาดนะคะเพราะเมื่อเวลาเรา เมื่อคาถาเนี่ยเราใช้ไปทำงานไปแล้วมันไปสร้างปัญหาให้คนอื่นใช่ไหมมันจะกลายเป็นว่าเราไปทำให้ชีวิตเขาเดือดร้อนซึ่งเมื่อมันส่งผลกระทบต่อคนอื่นเนี่ยมันก็จะมีผลจากการกระทำตามมาแน่นอนค่ะก็ถ้าผลของการกระทำนี้มันไม่มาตกกับตัวเราเองก็อาจจะไปตกกับคนใกล้ตัวแล้วผลกระทบนี้มันก็ไม่เคยเมตตาใครด้วยนะคะโอเคนะคะมาต่อกันที่ข้อที่4นะหลังจากที่เราพิจารณาความปรารถนาแล้วกำหนดรายละเอียดชัดเจนแล้วแล้วก็ดูแล้วว่าคาถาที่จะร่ายเนี่ย ไม่ส่งผลกระทบต่อใครนะคะนอกจากตัวเราเองขั้นตอนต่อไปขั้นตอนที่4นะคะคือการเลือกวัตถุดิบและเวลาให้เหมาะสมข้อนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ใช่กฎในการสร้างหรือการใช้คาถานะคะแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่ซินเนี่ยแนะนำเสริมมาเพราะว่าส่วนตัวซินเองนะคะใช้แล้วรู้สึกว่ามันเพิ่มประสิทธิภาพให้คาถาจริงๆเช่นเวลาเราจะทำคาถาอะไรสักอย่างเนี่ย อยู่ดีๆเรานึกอยากจะทำแล้วก็ลุกขึ้นมาทำได้เลยค่ะมันเป็นสิ่งที่ดีและถูกต้องแล้วแต่ว่าถ้าเราเนี่ยมีโอกาสในการแบบศึกษาเพิ่มเติมในเรื่องของความเกี่ยวเนื่องกันระหว่างเวทมนต์และวัตถุต่างๆไม่ว่าจะเป็นอำนาจของเวทมนต์ทั้ง7สรรพคุณธาตุสมุนไพรเวทสรรพคุณวัตถุเวทพลังงานในฤดูกาลและซับบาทการใช้พลังเหล่านี้นะคะจะช่วยเร่งผลของคาถาหรือทำให้คาถามีอำนาจสูงขึ้นนะคะมันไม่ใช่เรื่องแย่ที่จะไม่ทดลองใช้ดูนะคะคือซินก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้ศึกษานะคะความเกี่ยวเนื่องของเวทมนต์กับธรรมชาติด้วยเพราะว่ามันเป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้เราเนี่ยสร้างคาถาที่มันเป็นยูนิคเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองนะคะโอเคทีนี้แล้วคุณมีอุปกรณ์มีความรู้แล้วแล้วก็ได้สร้างคาถาไปแล้ว แล้วก็ร่ายคาถาไปแล้วทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่าคาถาเราประสบผลสำเร็จนะคะปกติเนี่ยคาถาจะใช้เวลาในการแสดงผลค่ะคือเร็วสุดเนี่ยก็จะเป็นการแสดงผลทันทีกลางๆก็จะประมาณสัปดาห์หนึ่งนะคะ อย่างช้าเลยก็จะประมาณ28วันนะคะตามวัฏจักรของดวงจันทร์นะคะช้าที่สุดเลยก็คือ1ปีนะคะรอบกงล้อแห่งปีพอดีนะคะซึ่งเราสามารถสังเกตนะคะการเปลี่ยนแปลงหรือว่าการแสดงผลของคาถาได้ดังต่อไปนี้ค่ะข้อที่1คุณจะได้รับการเปลี่ยนแปลงทางอารมณ์นะคะหลังจากทำร่ายคาถาไปแล้วทำพิธีกรรมไปแล้วใช้เวทมนต์ไปแล้วเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงทางอารมณ์ของคุณอย่างชัดเจนนะคะอย่างเช่นจากตอนแรกรู้สึกเบื่อรู้สึกเหนื่อยรู้สึกเหมือนมีอะไรแบบมาเกาะตามตัวทำให้รู้สึกไม่สบายตัวนะคะแต่เมื่อเราเนี่ยได้ทำการแบบ cleansing นะคะชำระล้างตัวเองชำระล้างพื้นที่เรารู้สึกได้ว่าพื้นที่เนี้ยมันสะอาดขึ้นจริงๆเรารู้สึกเหมือนแบบรู้สึกดีขึ้นนะคะสบายใจขึ้นอันนี้ก็คือเป็นการเปลี่ยนแปลงทางอารมณ์ที่เป็นสัญญาณบอกว่าคาถาที่เราทำพิธีกรรมที่เราทำเนี่ยมันประสบผลสำเร็จนะคะ อันดับที่2ก็คือ สัญญาณหรือว่าลางบอกเหตุนะคะในธรรมชาติ อย่างเช่นสัญลักษณ์ที่แบบอยู่ดีๆคุณก็เห็นขึ้นมานะคะ หรือเป็นตัวเลขที่เจอซ้ำกันบ่อยเป็นพิเศษนะคะ อย่าง 111 333 อะไรประมาณนี้นะคะ ก็เป็นสัญญาณที่ให้เราเนี่ยต้องสนใจ เพราะว่าถ้าเราทำคาถาไปเราควรจะต้องสังเกตรอบตัวเราสักหน่อยนะคะ อันที่3นะคะก็คือฝันทำนายค่ะ อันนี้คนที่ทำงานนะคะ ร่วมกับเวทมนต์และพลังงานการเจอฝันทำนายเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ปกติในหมู่พวกเราอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าคุณอาจจะรู้หรือไม่รู้นะคะ เพราะว่าฉันไม่แน่ใจว่ามือใหม่ฟังเยอะไหม แต่ถ้ามือใหม่ฟังอยู่นะคะ เทพ เทพี Entity Spirit และบรรพบุรุษเนี่ย ส่วนใหญ่มักจะติดต่อเราผ่านความฝันค่ะ ถ้าเราทำคาถาอะไรไปก็อยากจะให้สังเกตนะคะ ความฝันของตัวเองด้วยเพื่อที่จะรับข้อความมาจากผู้ที่คอยดูแลเราอยู่นั่นเองค่ะ ทีนี้เนี่ยมันก็จะมีปัญหาเพราะว่าอย่างบางคนเนี่ยฝันแล้วรู้สึกว่าเอ้ยมันผสมกันมั่วไปหมดแต่มันเหมือนจะมีแบบข้อความแบบซ่อนอยู่ในนั้นทำยังไงดีนะคะ ถ้าคุณมีความสามารถนะคะในการ วาดสิ่งที่แบบติดอยู่ในสมองออกมาได้เนี่ยก็คืออยากจะให้ลองวาดลงไปในกระดาษ แล้วก็ลองค้นหาความหมายของสิ่งนั้นๆดูนะคะ แต่ว่าถ้าคุณเนี่ยไม่มีความสามารถนะคะ ในการวาดรูปหรือ ในการแบบอธิบายมันออกมาเป็นภาพชัดเจนนะคะซิมก็อยากจะแนะนำให้ลองใช้เครื่องมือช่วยนะคะ เช่นไพ่ทาโร่นะคะ แล้วก็เปิดไพ่ถามดูนะคะ หรือไม่ก็ใช้เพนดูลัมนะคะ สื่อสารถามดูนะคะ ก็เป็นตัวช่วยที่ดีทั้ง2ตัวเลยนะคะ และแล้ว Podcast วิคคาสายผสม EP 4 ก็จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ Podcast หน้าซินจะมาแจกคาถาที่มือใหม่ควรฝึกใช้นะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ